สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าร้อยตำรวจเอกปิยพงษ์สังทองรองสารวัตรสอบสวนสภ.ทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารับแจ้งพบศพถูกฆ่าฝังดินอยู่ภายในป่าด้านหลังสนามกอล์ฟพื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านคลองปอมตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจึงประสานผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจพิสูจน์ที่เกิดเหตุพบหลุมที่เพิ่งขุดใหม่อยู่กลางป่าละเมาะซึ่งเป็นเนินขึ้นไปจากชายป่าและรอยเลือดบนหลุมหน่วยกู้ภัยและชาวบ้านจึงช่วยกันขุดปรากฏว่าพบศพถูกฝังอยู่ในหลุมลึกลงไปประมาณห้าสิบเซนติเมตรเป็นศพผู้ชายสภาพนอนหงายจึงนำร่างขึ้นมาจากหลุมเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการตายในเบื้องต้นพบว่าสวมกางเกงวอร์มขาสั้นสีฟ้าเสื้อกีฬาสีส้มถูกมัดมือไพล่หลังและมัดเท้าโดยใช้เถาวัลย์มัดเอาไว้ใช้ผ้าสีแดงมัดปากและมีกระเป๋าสะพายสีดำห้อยอยู่ที่คอที่ศีรษะซีกขวาถูกทุบด้วยของแข็งจนยุบผู้เสียชีวิตชื่อนายหมัดดลบินสันอายุสี่สิบปีเป็นคนในพื้นที่เกิดเหตุบ้านคลองปอมหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่และทำงานเป็นลูกจ้างของบริษัทรับเหมางานตัดกิ่งไม้ของการไฟฟ้าอำเภอนาหม่อมที่หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้จุดเกิดเหตุเป็นป่าหลังสวนกระท้อนของชาวบ้านรายหนึ่งห่างจากบ้านคนตายประมาณสองกิโลเมตรพบว่าจุดบริเวณปากทางเข้าป่ากระท้อนที่เกิดเหตุพบกับจุดที่คนร้ายเอารถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายมาทิ้งในสระน้ำถัดเข้าไปอีกประมาณสองร้อยเมตรซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เจอป้ายไวนิลและกระสอบและถัดจากจุดที่เจอกระสอบไปอีกยี่สิบเมตรเป็นจุดที่สามที่เจ้าหน้าที่เจอท่อนไม้สิบท่อนเจอเถาวัลย์ชนิดเดียวกันกับที่ผูกเท้าและผูกมือผู้ตายและเจอรองเท้าพร้อมกับกระเป๋าเป้ผู้ตายจุดนี้ก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่พบร่องรอยการต่อสู้อีกด้วยถัดจากจุดที่เจอท่อนไม้ไปอีกยี่สิบเมตรจะเป็นจุดที่สี่ซึ่งเป็นจุดที่พบศพผู้เสียชีวิตถูกฝังดินซึ่งจุดดังกล่าวจะอยู่ในพื้นที่ที่แรงงานพม่ามาพักอาศัยชั่วคราวแรงงานพม่าดังกล่าวเป็นแรงงานที่ถูกส่งไปประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียตรวจสอบจุดพบศพพบดินถูกขุดเป็นหลุมความกว้างแปดสิบเซนติเมตรยาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรและลึกห้าสิบเซนติเมตรบริเวณข้างหลุมดังกล่าวพบคราบเลือดของผู้ตายติดกับพื้นดินประมาณสองจุดซึ่งหลุมดังกล่าวได้กลิ่นของน้ำมันเบนซินคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีการเทน้ำมันราดศพเพื่อให้ดับกลิ่นอีกด้วยนอกจากนี้บริเวณจุดพบศพผู้เสียชีวิตบริเวณนี้ก็ยังเป็นที่พักของแรงงานพม่าซึ่งมีเสื้อผ้าเศษพลาสติกเศษขวดพลาสติกและอักษรแกะสลักภาษาเมียนมาอยู่ที่จุดนี้อีกด้วยอีกทั้งบริเวณป่าแห่งนี้ก็ไม่มีบ้านคนอยู่อาศัย นายดลรอมานหิมละอายุสามสิบหกปีน้องชายของผู้เสียชีวิตและเป็นผู้ที่พบศพคนแรกเล่าว่าเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานายหมัดดลพี่ชายตัวเองได้บอกว่าจะไปหาผักหาของป่าและเก็บขวดพลาสติกที่ในป่ารอบหมู่บ้านเป็นกิจวัตรที่พี่ชายจะทำประจำทุกวันและจะไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงพี่ชายก็จะกลับบ้านเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้พี่ชายตัวเองยังไม่ได้กลับบ้านทางครอบครัวก็โทรหาพี่ชายแต่พบว่าติดต่อไม่ได้ครอบครัวจึงพยายามติดต่อหานายหมัดดลถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแต่ก็ติดต่อไม่ได้อีกเมื่อคืนนี้ตัวเองจึงได้ออกไปตามหาพี่ชายทั้งคืนแต่ไปหาที่ป่าอีกที่ซึ่งเป็นที่ที่พี่ชายเคยไปหาของป่าเป็นประจำแต่ก็ไม่เจอเบาะแส กระทั่งเวลา หกนาฬิกาของเช้าวันนี้ตัวเองได้ออกไปตามหาพี่ชายอีกก่อนจะออกจากบ้านตัวเองได้บอกกล่าวถึงวิญญาณพ่อตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วว่าถ้าพี่ชายยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้พี่ชายกลับมาบ้านหรือถ้าพี่ชายตัวเองเสียชีวิตแล้วก็ขอให้วิญญาณของพ่อดลใจให้ไปเจอศพพี่ชายด้วยจากนั้นตัวเองก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมาคนเดียวไปที่ป่าหลังสวนกระท้อนทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่พี่ชายชอบไปหาของป่าจากนั้นตัวเองก็หยุดรถมอเตอร์ไซค์เดินหาพี่ชายประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เห็นรองเท้าบูทของพี่ชายวางอยู่พร้อมกับกระเป๋าเป้ของพี่ชายซึ่งบริเวณนี้ยังพบท่อนไม้อีกประมาณสิบท่อนพร้อมกับร่องรอยการต่อสู้ที่บริเวณนั้นคาดว่าพี่ชายตัวเองน่าจะถูกทำร้ายร่างกายที่จุดนี้จากนั้นตัวเองจึงเดินขึ้นไปบนเนินดินเป็นที่พักของแรงงานพม่าแต่ไม่เจอแรงงานพม่าอยู่กระทั่งตัวเองเดินวนแถวนั้นไปเจอดินที่เพิ่งขุดใหม่และมีคราบเลือดอยู่ที่หน้าดินซึ่งตัวเองก็รู้สึกเอะใจตั้งแต่เจอรองเท้าพี่ชายแล้วจากนั้นตัวเองจึงโทรศัพท์แจ้งผู้นำชุมชนและญาติให้มาในที่เกิดเหตุกระทั่งเจ้าหน้าที่ทำการขุดศพพี่ชายขึ้นมาพบว่าศพพี่ชายมีสภาพถูกพันธนาการมือไพล่หลังเท้าถูกมัดด้วยเถาวัลย์คอถูกมัดด้วยผ้าและมีแผลถูกของแข็งตีเข้าที่ศีรษะด้านซ้ายจนกะโหลกยุบและจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์ของพี่ชายได้หายไปส่วนของมีค่าอื่นไม่รู้ว่าพี่ชายมีของมีค่าติดอยู่หรือไม่ที่ผ่านมาพี่ชายไม่ค่อยไปหาของป่าหรือเก็บขวดเก่าที่จุดนั้นเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไปอีกที่โดยพี่ชายตัวเองเป็นคนเงียบๆไม่เคยมีเรื่องกับใครเหตุที่เกิดขึ้นคาดว่าพี่ชายอาจไปหาของป่าแล้วเจอกับพวกนายทุนที่กำลังขนแรงงานต่างชาติหรือทำผิดกฎหมายอยู่จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ได้เข้ามาทำร้ายร่างกายพี่ชายจนเสียชีวิตเพื่อฆ่าปิดปากและจุดดังกล่าวก็เป็นจุดที่นายทุนขนแรงงานต่างชาติมาพักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนก่อนจะขนแรงงานไปประเทศเพื่อนบ้านต่อตัวเองอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้เพราะถือเป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมคิดว่า คนก่อเหตุมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนตัวเองอยากให้เวรกรรมลงโทษพวกเขาถึงที่สุดเวลา สิบหกนาฬิกาพันตำรวจเอกบรรพตเดชมาผู้กำกับการสืบสวนสองกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนภาคเก้าได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุและบริเวณโดยรอบเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะจอบที่กลุ่มคนร้ายใช้ขุดฝังดินแต่ก็ไม่เจอจอบแต่อย่างใดโดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุก็ได้พบกับก้อนหินเปื้อนเลือดเล็กน้อยพันตำรวจเอกบรรพตเดชมาให้ข้อมูลว่าคดีนี้ผู้ตายน่าจะเข้ามาเก็บของเก่าแล้วมีปากเสียงกับกลุ่มแรงงานต่างด้าวกระทั่งมีการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอำพรางศพจากนั้นกลุ่มคนร้ายก็ได้พากันออกจากพื้นที่ตอนนี้ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่และเส้นทางเข้าออกชุมชนแล้วจากการสอบสวนครอบครัวผู้ตายพบว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครและไม่มีการขัดแย้งกันภายในครอบครัวไม่มีเรื่องชู้สาวตำรวจจึงมุ่งไปเรื่องการทะเลาะกันกับแรงงานต่างด้าวส่วนประเด็นในจุดฝังศพมีกลิ่นน้ำมันนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบยังตอบชัดไม่ได้ว่าจะเป็นการเทน้ำมันดับกลิ่นหรือไม่คดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์ซ้ำยังเกี่ยวพันกับขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวซ้ำยังทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างหวาดผวาไม่กล้ากรีดยางเนื่องจากกลัวแรงงานต่างด้าวที่ยังซ่อนตัวอยู่ในป่าหลังเกิดเหตุพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงสั่งการให้พันตำรวจเอกสัญญาทองสวัสดิ์ผู้กำกับการสภ.ทุ่งลุงและพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมชุดสืบสวนสภ.ทุ่งลุงและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาระดมกำลังปิดล้อมพื้นที่ติดตามหาเบาะแสของกลุ่มแรงงานโดยแบ่งงานกันลงพื้นที่สืบสวนหาข้อมูลและหาภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสของรถต้องสงสัยที่ขนแรงงานเถื่อนกลุ่มนี้ตามเส้นทางที่คาดว่าจะขับผ่านมาคืนวันเดียวกันเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้สิบเก้าคนและคนไทยสองคนขณะขับรถไปรับแรงงานต่างด้าวทั้งหมดและแหกด่านก่อนรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปสอบสวนและตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเกี่ยวข้องกับการฆ่าฝังดินหรือไม่ขณะที่การปิดล้อมตรวจค้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทุกฝ่ายทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองและผู้นำท้องถิ่นได้สนธิกำลังกันนับร้อยนายออกค้นหากลุ่มชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าพื้นที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่เจ้าหน้าที่พบชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองซึ่งซ่อนตัวอยู่ในป่าอีกหลายจุดในพื้นที่ตำบลบ้านพรุขณะเดียวกันกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าร่วมกับทหารมทบสี่ สี่สิบสอง ตำรวจและชรบตำบลบ้านพรุเข้าจับกุมชาวเมียนมากลุ่มใหญ่อีกกว่าหนึ่งร้อยคนที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าโดยสร้างแคมป์ชั่วคราวกันแดดฝนรอเคลื่อนย้ายเดินทางต่อไปยังปลายทางที่ประเทศมาเลเซียแต่หลังจากเกิดคดีขึ้นมาผู้นำพาและนายหน้าได้ปล่อยทิ้งไว้เพราะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้บางส่วนถูกนำมาพักรวมกันไว้อย่างแออัดในบ้านเช่าสองหลังในพื้นที่หมู่แปดตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่กระจายกันอยู่ตามห้องพักสิบสองห้องเพียงสองวันจับได้แล้วสามร้อยสิบสี่คนมีบางคนที่พยานแจ้งว่าอยู่ในที่เกิดเหตุบริเวณป่าที่นายหมัดดลถูกฆ่าฝังดินซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งคัดแยกและสอบสวนเป็นรายคนว่ามีใครบ้างเชื่อว่าน่าจะมีอีกจำนวนมากส่วนทางด้านการติดตามตัวผู้ต้องสงสัยฆ่าฝังดินจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่พบเบาะแสของรถกระบะต้องสงสัยที่ขนชาวเมียนมากลุ่มที่คาดว่าจะก่อเหตุฆ่าฝังดินออกจากจุดเกิดเหตุเป็นรถกระบะมีรั้วเมื่อไล่กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมสามารถตามไปถึงชายแดนไทยมาเลเซียด้านอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาฝ่ายความมั่นคงจึงเพิ่มการลาดตระเวนคุมเข้มตามแนวชายแดนพร้อมประสานทางการมาเลเซียเพื่อล่าตัวชาวเมียนมาที่ก่อเหตุไม่ให้ข้ามแดนไปยังฝั่งมาเลเซียได้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานแถลงคดีหลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนภาคเก้าชุดสืบสวนสภ.ทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้รวบรวมพยานหลักฐานจนรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดและออกหมายจับติดตามจับกุมคนร้ายร่วมกันก่อเหตุพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าคดีนี้มีชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองร่วมกันก่อเหตุทั้งหมดแปดคนและขณะนี้มีพยานหลักฐานสามารถขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวนห้าคนส่วนอีกสามคนอยู่ในระหว่างการสืบสวนติดตามจับกลุ่มและพิสูจน์ทราบตัวบุคคลในจำนวนห้าคนที่ถูกออกหมายจับแล้วติดตามจับกุมได้สามคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดตายหรือสาเหตุแห่งการตายส่วนอีกสองคนยังหลบหนีและยังยึดรถกระบะอีกสี่คันรถจักรยานยนต์อีกสองคันที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้และใช้ขนย้ายชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองความคืบหน้าล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคเก้าและสภ.ทุ่งลุงและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้รวบรวมพยานหลักฐานและติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีดังกล่าวโดยเริ่มจากเมื่อวันที่สองมิถุนายน สอง องพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งหลบหนีเข้าเมืองได้จำนวนหนึ่งร้อยเก้าคนก่อนจะดำเนินการสอบปากคำทั้งหมดเพื่อรวบรวมข้อมูลที่อาจเกี่ยวข้องจนสืบทราบว่าคนร้ายที่เป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมชายดังกล่าวและนำศพไปฝังเพื่ออำพรางคดีมีจำนวนทั้งสิ้นแปดรายซึ่งขณะนี้มีพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาขอหมายจับผู้ต้องหาจำนวนห้ารายและสามารถติดตามจับกุมได้แล้วสามรายประกอบด้วย หนึ่ง นายเมียนวินอายุสามสิบสองปีสัญชาติเมียนมาหลบหนี สอง นายโกมองอายุยี่สิบห้าปีสัญชาติเมียนมาหลบหนี สาม นายซานเออายุสามสิบสองปีสัญชาติเมียนมาถูกจับกุม สี่ นายอัลกูวินอายุยี่สิบเจ็ดปีสัญชาติเมียนมาถูกจับกุม ห้า นายชิดโกโก้อายุสามสิบสี่ปีสัญชาติเมียนมาถูกจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดตายหรือเหตุแห่งการตายการสืบสวนคลี่คลายคดีนี้เริ่มจากเจ้าหน้าที่ได้จับกุมชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองได้จำนวนหนึ่งร้อยเก้าคนที่หมู่แปดตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและสอบสวนขยายผลจนทราบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุจำนวนแปดคนให้การว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันกลุ่มผู้ก่อเหตุพร้อมบุคคลต่างด้าวหนึ่งร้อยเก้าคนซึ่งหลบหนีเข้าเมืองมาพักในป่าตรงจุดเกิดเหตุต่อมาช่วงบ่ายของวันเดียวกันผู้ตายได้เข้ามาตรงจุดที่ซ่อนตัวอยู่พร้อมกับได้นำอาวุธปืนและอาวุธมีดมาข่มขู่เพื่อเรียกเอาเงินซึ่งชาวเมียนมาก็ได้รวบรวมเงินให้จำนวนหนึ่งแต่เมื่อได้เงินแล้วผู้ตายกลับพยายามนำตัวหญิงต่างด้าวชาวเมียนมาคนหนึ่งไปด้วยกลุ่มผู้ก่อเหตุจึงพยายามไปช่วยและเข้าไปจับผู้ตายเอาไว้พร้อมกับได้รุมทำร้ายด้วยการใช้ไม้ทุบตีผู้ตายและมัดด้วยเถาวัลย์พร้อมกับได้นำโทรศัพท์ของผู้ตายไปโทรหานายหน้าต่อมานายหน้าได้จัดรถยนต์กระบะซึ่งขับโดยนายชิดโกโก้เพื่อนชาวเมียนมาทั้งหมดไปพักไว้ที่บ้านเช่าอีกแห่งหนึ่งหมู่ที่แปดตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันเดียวกันได้ย้อนกลับไปยังบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อไปขุดหลุมและนำศพของผู้ตายไปฝังอำพรางคดีรวมทั้งนำเอารถจักรยานยนต์ของผู้ตายเข็นไปทิ้งที่สระน้ำและกลับไปซ่อนตัวที่บ้านเช่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่าคดีนี้ยังไม่จบเจ้าหน้าที่ยังคงติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่เหลืออีกสองคนที่ถูกออกหมายจับและยังหลบหนีอยู่รวมทั้งอีกสามคนที่ยังอยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบตัวบุคคลเพื่อออกหมายจับต่อไป นอกจากนี้ในส่วนของขบวนการลักลอบนำพาบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการกวดขันจับกุมขบวนการดังกล่าวได้อย่างต่อเนื่องจะมีการขยายผลไปสู่การจับกุมขบวนการรวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการเพื่อนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป